สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุ มื้อนี้มาอัปเดตราคา พระนี้ขึ้นอีก สองหนึ่งถึงสองบาท แล้วก็เหลืออีกสองพระทีนี้พี่น้อง แล้วก็มารอลุ้นกันว่าราคาเท่าไหร่ อ่าสำหรับเคียง เคียงนี่วางสองสามมือมีมาถาม ให้หกสิบบาทเนาะ ราคารับซื้อที่หกสิบบาท แต่แม่กุ้งไม่มีหมูขาย <laughs> เพราะว่า แม่กุ้งขายเป็นหมูน้อยหมดแล้ว เอ่อหมูที่เป็นเนื้อนั้นไม่ไม่ไม่ค่อยได้มี เพราะว่าแม่กุ้งนั้นไม่ค่อยได้ขุนแม่กุ้งจะขายเป็นลูกหมูซะส่วนใหญ่ จะขุนแน่แต่พวกหมูตกเกต แล้วก็บางเทื่อก็อาจสิแม่ใดที่ได้ได้ได้ลูกหน่อย สี่โตห้าโตจั่งซี้ถึงจะได้ขุนเนาะ ชุดนี้ก็แม่กุ้งมีขุนอยู่ห้าโต แต่ว่าแม่กุ้งขุนแบบใด ถึง บ่ขาดทุน อ่ะแม่กุ้งจะบอกให้ฟัง แม่กุ้งจะขุนหัวอาหารเม็ดล้วนนะแม่กุ้งจะขุนหัวอาหารเม็ดล้วน แต่แม่กุ้งบ่บ่ใส่ห้ำบ่ใส่เข้าไป ไม่ใช้ลำไม่ใช้เข้าไป แต่ก็ได้กำไรได้พี่น้อง แต่ก็ได้กำไรแม่กุ้งจะทำแบบนี้เด้อ คือ แม่กุ้งจะไม่ได้เข้ากับบริษัท นะ แล้วก็แม่กุ้งจะบ่ได้เล่นหัวอาหาร เป็น อย่างใดอย่างหนึ่ง เบอร์หนึ่งแม่กุ้งก็จะใส่ของอีกอันนึง เอาอ่า ของแต่ละยี่ห้อที่ดีๆ ดีดีหมายความว่าบางเทื่อยี่ห้อ สมมติว่ายี่ห้อนี้จะดีแค่ เบอร์หนึ่งแม่กุ้งก็จะเอาของยี่ห้อนี้แค่เบอร์หนึ่ง อ่า อันนี้ยี่ห้อนี้จะดีแค่เลี้ยงลูกแม่กุ้งจะเอามาแค่ดึงออกมา เป็นยี่ห้อยี่ห้อ เอาตัวเด่นของเพิ่นออกมาใส่เนาะ อ่า ส่วน ของเลี้ยงลูกแม่กุ้งก็จะเอาของอันนึงแล้วให้นมแม่กุ้งก็จะเอาแบบหนึ่งเนาะมา เอาตัวเด่นของยี่ห้อนั้นๆเพราะว่าหัวอาหารแต่ละยี่ห้อในบางเทื่อนั้น เบอร์หนึ่งสองสามสี่นี่อาจจะดีแค่เบอร์หนึ่งเฮาก็เอายี่ห้อนี้ของ เบอร์หนึ่งนี่มาใส่เบอร์สองเฮาก็ไปเอาของยี่ห้อหนึ่งเนาะ อ่ะมื้อนี้แม่กุ้งจะมาแนวทางการเลี้ยงแบบใดที่บ่ขาดทุนได้สำหรับแม่กุ้ง สมมุติว่าแม่กุ้งได้ขุนหมู สมมุตินะ อ่าแม่กุ้งก็ขุนไปแล้วล่ะเฮ็ดไปแล้ว เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือแม่กุ้งทดลองแล้วก็เห็นผลด้วย แล้วแล้วถึงมาเล่าให้สู่กันฟังภาคปฏิบัติเนาะอันนี้ไม่ใช่แบบทฤษฎีนะ อันนี้คือทำมาแล้วได้ได้ผลแล้ว แต่ว่า อ่าส่วนหลายจะไม่ค่อยได้ขุนเพราะว่าลูกหมู แม่กุ้งจะขายเป็นลูกหมู จะส่วนหลายเนาะลูกหมูนี่ก็คือ แทบจะบ่ได้ขุน เพราะลูกค้าส่วนละมากนั้น จะส่งลูกค้าลูกค้าก็แม่กุ้งก็ แถวบ้านนี่ก็ มาเอาน้ำแม่กุ้งเบิดนะ เน้นไปซะผลิตลูกหมูขายไม่ค่อยได้ขุนแต่ขุนแบบนี้แม่กุ้งก็ไม่หลุบนะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง อ่า สมมุติแม่กุ้งได้ขุนหมู อ่าสมมุติก่อนเพราะว่ามันยังไม่ได้มีตัว <laughs> มีอยู่ในคอกนะมันเพิ่งได้อ่า ท่านได้ถึงเดือนพี่น้องเพิ่งกินหัวอาหารเบอร์หนึ่งไปแค่สามกระสอบหนึ่งก็เลย เป็นตัวอย่างยังบ่ได้ เป็นตัวอย่างอ่าให้พี่น้องดูไม่ได้แต่ว่า ก่อนหน้านี้คือแม่กุ้งทำแบบนี้เนาะเฮ็ดแบบนี้บ่ได้ บ่ได้มีรูปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่าจังใดล่ะ ขุนมาเรื่อยๆก็บ่ได้มาเฮ็ดคลิปเนาะเพิ่งจะมาเฮ็ดคลิปในช่วงหลังๆนี่ก็เลยบ่ค่อยมีภาพประกอบ อ่า เบอร์หนึ่งอ่าเบอร์หนึ่งแม่กุ้งจะเล่นของ เอส พี เอ็ม นะ สมมุติสมมุติหมูมีสิบตัวอ่ายกตัวอย่างหมูสิบตัว หมูสิบตัว กินของ เอส พี เอ็ม ไป ตัวละหนึ่งกระสอบ ถ้าเกิดเป็นปกติหมูตัวหนึ่งจะกินหัวอาหาร เจ็ดกระสอบครบเจ็ดกระสอบพอค่ะเพิ่นถึงจะมาจับให้เนาะ อันนี้แม่กุ้งจะ คำนวณ เจ็ดกระสอบให้พี่น้องเบิ่ง เอส พี เอ็ม หนึ่ง หนึ่งกระสอบแปดร้อยยี่สิบ ของแหลมทองเบอร์สอง สอบละห้าร้อย คูณสี่ไปเลยเบอร์สามเขาตัดออกเพราะว่าเบอร์สามกับเบอร์สองนี่ ใกล้เคียงกันราคาห่างกันแค่ยี่สิบบาท ข้ามไปเบอร์สาม เอาเบอร์สอง ให้กินแทนเบอร์สามไปเลย เป็นสี่กระสอบ สี่บวก เอส พี เอ็ม ก็เป็นห้าเนาะทีนี้ เบอร์สี่ประมาณสี่ร้อยหกสิบสองกระสอบ แล้วก็มาบวกลูกหมูตัวละหนึ่งพัน ยอดจะเป็นแม่กุ้งกดไปละ แม่กุ้งกดไว้ละอ่า ยอดจะเป็นนี่ ต้นทุนอยู่ที่ สี่พัน เจ็ดร้อยสี่สิบบาทต่อตัวพี่น้อง สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบบาท อ่าต้นทุนอยู่แค่นี้เด้ อันนี้บวกค่าลูกหมูแล้วเด้เนี่ย บวกค่าลูกหมูแล้วอ่ะ แม่นกดให้ดูใหม่ก็ได้อ่ะ อ่า แปดสอง ศูนย์ แล้วก็ บวก ห้าร้อย อ่าเดี๋ยวเอาห้าร้อยห้าร้อยคูณสี่ก็สองพันเนาะอ่าสองพันอ่าศูนย์ศูนย์ ศูนย์แล้วก็บวกอีกอ่าแปด สองศูนย์ แล้วก็อ่า อ่าบวกสี่ร้อยหกสิบ บวก สี่ร้อยหกสิบเท่ากับอ่ะสามพันเจ็ดแล้วก็บวกอีกค่าลูกหมูอีกหนึ่งพันหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะเห็นไหม สี่เจ็ดสี่ศูนย์อันนี้คือต้นทุนนะ ต้นทุนทุนของหมูแต่ละตัว แล้วตอนนี้กี่อ่าราคาเท่าไหร่ ราคาห้าสิบหกสิบบาทก็ได้อยู่แล้ว กำไร สำหรับแม่กุ้งนะ เพราะว่าแม่กุ้งไม่ได้เข้าบริษัท แล้วเฮ็ดจังใดบัดนี้ ได้หลายกว่านั้นอีกเนาะได้หลายกว่านี้อีกนั่นอีก ถ้าเฮ็ดแบบนี้นี่คือสี่เดือนนั่นได้อยู่แล้วหนึ่งร้อยกิโล ได้อยู่แล้วหนึ่งร้อยกิโลเนาะเฮ็ดจังไดก็ได้แบบนี้นะ แต่เฮาบ่เข้ากับบริษัทไง เราไม่เข้ากับบริษัทเวลา อ่าลูกหมูฮอดร้อยโลเฮาต้อง มีพ่อค้ามาเอาที่ลึงกันบ่ ที่ลึงกัน แต่อันนี้แม่กุ้งไม่มีพ่อค้า เพราะหนึ่งแม่กุ้งไม่ได้ขายให้เขียง แม่กุ้งจะขายใส่การใช้งาน งานศพงานเลี้ยงงานแต่ง ถ้าเกิดผู้ใดอิหยังก็คือ เน้นมาเอากับแม่กุ้งบางเทื่อนั้น อ่า บ่ได้ฮอดสี่เดือน สองเดือนสามเดือน น้ำหนักหกสิบเจ็ดสิบโลแม่กุ้งก็ ขับออก มาคำนวณเบิ่งต้นทุนว่าตอนนี้กินหัวอาหารไปเท่าใดเท่าใดแล้วก็ขายออกไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าเลี้ยงนั่นเต็มที่สี่เดือนนั่นมันได้อยู่แล้วหนึ่งร้อยกิโล อันนี้ก็ บางเทื่อน่ะเขียงเพิ่นมาถามก็ขายเพิ่นก็ได้ งานมาถามก็ขายเพิ่นก็ได้ในหมูสิบตัวเด้ สี่เดือนเนี่ยมันก็เกือบเบิดแล้วล่ะพี่น้อง บัดนี้มีลดต้นทุน ได้กว่านั้นอีกก็คือ สมมุติกิน เอส พี เอ็ม แปดร้อยยี่สิบบาทสิบ สิบตัวนี่ก็สิบกระสอบเป็นบ่ แต่เราไม่ได้ให้กินถึงสิบกระสอบ เพราะ เฮาเบิ่งจากน้ำหนักหมู สมมุติกินหมดไปเจ็ดกระสอบ น้ำหนักหมูเฮาได้ประมาณ สิบแปด สิบแปดกิโล สิบแปดถึงยี่สิบสมมุติเด้ ตั้งแต่มันก็กลายสิบห้ากิโลไปแล้วล่ะ อ่าสิบแปด เฮาก็ ให้กินเบอร์สองของแหลมทองเลยบัดนี้ กระสอบละห้าร้อยของแหลมทอง สรุปแล้วก็คือ เอส พี เอ็ม จากหมูสิบตัว แต่ได้กินแค่ เจ็ดกระสอบ แทนที่จะได้กินสิบกระสอบ การลด ต้นทุนไปอีก เอ่อเจ็ดเจ็ดสองสี่สองพันกว่าบาท อันนี้ลดไปอีก เพราะเฮาบ่ได้กินให้ครบเด้ เฮากินแค่ เจ็ดกระสอบสำหรับหมูสิบตัวนะเพราะน้ำหนักมันเกินแล้ว ดูน้ำหนักเป็นเกณฑ์พี่น้องดู ทีนี้กินเบอร์สองจากที่เราจะให้กินตัวละสี่กระสอบใช่ไหมเฮาก็เบิ่งน้ำหนักอีกบัดนี้ ถ้าเกิดน้ำหนักหมูได้ตัวละเจ็ดสิบกิโล จะเลียในคอนะ สิบตัวเบิ่งกะด้วยสายตาเนาะถ้าเกิดผู้ใดเลี้ยงหมูประจำก็สิเบิ่งน้ำหนักหมู เจ็ดสิบถึงแปดสิบกิโลแปดสิบละ เจ็ดสิบห้าแปดสิบ เฮาให้กินของเบอร์สี่ไปเลยบัดนี้ เบอร์สี่ไปเลย ยิ่งยาวเลยพี่น้อง แต่ส่วนมาก สำหรับแม่กุ้งนะ หมูจะไม่ค่อยได้กินถึงตัวละเจ็ดกระสอบ เพราะ มันหมดก่อน หมูนะหมดก่อน มันหมดไปแล้วพี่น้อง จะให้กินจะได้กินแค่บางตัวนั้นห้ากระสอบ กระเมิดคอกแล้วพี่น้อง ห้ากระสอบหกกระสอบเต็มที่ไม่ได้กินฮอดเจ็ดกระสอบเด้ อ่า สมมติสามเดือนเนี่ยสามเดือนหมูได้ประมาณ เอ่อหกสิบเจ็ดสิบกิโลเนาะ เพิ่นมาถามใส่การใส่งาน เอ่อเพิ่นก็เอาไปเจ้าละสองตัวสองตัว กะ หมดไปแล้วประมาณครึ่งคอกแล้ว ก็เหลือแค่ห้าตัว ห้าตัวแล้วประมาณ แปดสิบห้าเก้าสิบกิโลมีการมีงานมาถาม ก็หมดไปแล้วพี่น้อง มันก็เลยส่วนมากนั่นในฟาร์มแม่กุ้งจะไม่ได้กินครบตัวละเจ็ดกระสอบจะได้กินแค่ ห้าหกกระสอบก็หมดไปแล้วเนาะ แต่ว่าถามว่าถ้าเกิดครบสี่เดือน กินครบเจ็ดกระสอบ ก็ได้กำไรคือเก่าพี่น้องนี่เห็นอยู่บ่แม่กุ้งพูดให้ดูนี่อ่ะราคา ราคาสี่ร้อยโอ้ยสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบบาท ขายให้เขียง โลละหกสิบบาทก็ได้กำไรอยู่แล้ว เนาะพี่น้องแต่ส่วนมากแม่กุ้งจะไม่ได้ขายให้เขียง ขายให้เขียงสะส่วนน้อยถ้าเกิดเขียงมาถาม ถ้าเกิดเขียงมาถามณตอนนั้น ราคาได้ชั่งน้ำหนักได้ก็ขายแต่ส่วนมากนั้น จะ บ่ได้ขายให้เขียงคือบ่แม่นว่าเขียงบ่มาซื้อได้แม่อ่าบ่แม่นว่าเขียงบ่มาซื้อให้แม่กุ้งเด้แม่กุ้งไม่มือไม่มีหมู <laughs> บ่มีหมูให้เพิ่นเนาะพี่น้องก็จังซี่ล่ะเพิ่นมาถาม ก็บ่มีมีแต่ลูกหมูแล้วก็มีแค่ไส้ยังบ่ได้พอขาย ก็ ประมาณนี้ล่ะสำหรับ แนวทางของแม่กุ้งเนาะ ลองไป ลองไปคำนวณเบิ่งพี่น้อง ลองไปคำนวณดูในฟาร์มเจ้าของเนาะ ว่าแต่ขาดทุนขาดทุน ถ้าเกิดเฮาปรับ ปรับ ไปในสถานการณ์ทุกสถานการณ์ได้ เฮาก็พออยู่ได้ หรือ อ่าถ้าเกิดหมูล้นตลาด ล้นตลาดบ่มีไผมาถามล่ะในการในงานก็จักอ่าหลายเนาะ ผู้นั้นก็มีฟาร์มนั้นก็มี แล้วช่วงนั้นหมูล้นตลาดเฮาก็เน้นมาชำแหละ มาทำเองมาทำพูดตกพูดเป็นกองเป็นกอง ก็ได้ เอาแค่ ปัญหาเฉพาะหน้าเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดไปตลอดตลอด คือช่วงระยะเวลาหนึ่งถึงสองเดือนนี่เกิดหมูล้นตลาด บ่มีไผมาถามหมูเฮาอังเฮาก็จัดทีมงานชำแหละเฮ็ดเป็นกองเป็นกองขาย ในหมู่บ้านเฮาหั่นล่ะ จดจดจดมาผู้ใดเสียวเสียวเนี่ยเฮาก็ชำแหละแล้วก็ขายไป แล้วก็ รอบหน้าอาทิตย์หน้าเฮาก็เฮ็ดใหม่ ปัญหาเฉพาะหน้าเนาะเฮาแก้ได้อยู่แล้วพี่น้องเราแก้ได้อยู่แล้ว สำหรับคนใดที่ เอ่อยังบ่ได้มีแนวทางก็ลอง ปรับใช้ไปหลายๆเนาะแม่กุ้งคิดว่าอยู่ได้ อาจจะ หนักหนาแน่แต่ว่าเฮาก็ จั่งใดล่ะ มันก็ เป็นอะไรที่ไม่แน่นอนเนาะเฮาต้องปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์พี่น้อง การเลี้ยงหมูทุกสิ่งทุกอย่างบ่บ่ได้เกี่ยวกับเลี้ยงหมูดอก บางเทื่อนี่ทุกสิ่งทุกอย่างเลี้ยงอะไร มันก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์เนาะ มื้อนี้ก็ประมาณนี้ละจ้ะ ถ้าคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุนำแน่จ้ะเดี๋ยวจะ หาแนวมาเล่าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะภาคปฏิบัติเนาะพี่น้องเนาะ ปฏิบัติ มาเป็นแนวทางให้พี่น้องอ่า ลองไปปรับใส่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้ะ